Archer เทพซ่าจริง นี่เลยเอามาเจอแซมก่อนเลยนี่ Archer นี่อะ Yao Guang เลยอะส่วนพี่มืด อันนี้ต้องข้าวนะ น่าจะต้องเต็มสูบม้าอะแล้วชุบไฟนี่คือ เมื่อ HP ลดลงทุก 1% cri damage ฝ่ายเราลดลงอีก 3% ก็คือ นี่ เริ่มด้วยดอทนะ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมเกม Honkai Star Rail บนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีเพิ่มอีก 1 แพ็ค แถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายเงินได้หลายช่องทาง เติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูก เข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มได้ที่ Richman Shop เท่านั้น อยากเห็นเหลือเกิน damage จาก Black Swan
いいところに来たわね。
กระเบนแหละ ทำไมครับก้าผมเปิดก่อนวะ
立ちなさい。
งง
さようなら。
นี่และเราอะไร และเราไม่ต้องกด skill Black Swan แล้วครับ เพราะแค่มี stack ศักดิ์สิทธิ์อยู่ มอนก็โดนลด def แล้ว บอกเลยนะว่านี่คือวิวัฒนาการที่ดีของดอทเป็นอย่างมาก แต่ดูแล้วว่าเราจะได้ศูนย์ไซไหม
深海の宴でみんなの悲鳴が響き渡る。立ちなさい。
อีกอย่างหนึ่งคือ
呼吸するその感覚。
เห็นเอ๊ะ ไม่รู้มันอยู่ในเทปหรืออยู่ในกลุ่มดาว เรื่องพลังงาน Black Swan ในกลุ่มดาวปะวะ
償ってもらう。
ถ้าจำไม่ผิด
素晴らしい呼吸。さようなら。
น่าจะกลุ่มดาวมั้ง ที่แบบว่าได้พลังงานเพิ่ม เฮ้ย ไปไวจังอะ
皆そこで深淵を願いを。
<laughs> ไปไวจังอะลูกพี่ นี่ แล้วเพื่อนตี เวลาเพื่อนตีติดดอท ก็เพิ่มอีก
酔いしれるまで立ちなさい。
เพิ่ม stack ศักดิ์สิทธิ์ดู เพิ่มทีละหลาย stack โอ้ my god ยี่เมฮิซิลินอีก ติดดอททีละ8ที
選択だ。
บ้าไปแล้ว เดี๋ยวเราเสียลูกน้องก่อน ไอ้นนท์สวัสดีจ้าฮารุ อันนี้อะครับก้า อันนี้อะไรนะ ทำการอัญเชิญ ไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว
素晴らしい。
กดครับก้านั่นแหละ500,000 ถ้าจำไม่ผิดเราต้องฆ่าลูกน้อง
共に沈め。
อุ้ยขาดนิดนึง
立ちなさい。
ลูกพี่เตะไฮซีดินหน่อย
深海の
หวังว่าจะไม่ตายนะ
みんなの悲鳴が響き
เพราะเทิร์นหัวหออยู่นู่นเลย การได้ฉันไม่ฮิวตอนนี้นั้น จะเป็นเหตุหรือไม่ บึมบ้ามบึมบ้าม
素晴らしい。さようなら。
ลดตัวกิน point ไปตัวหนึ่งใช่ นะจะได้มา gen point ให้ ดอทจะได้ดีหน่อย ปรับมาอย่างนี้ก็โอเคเลย ทำให้ไม่กินแต้มอะทำให้ไม่ต้องกด skill ปกติต้องกด skill เพื่อลด def อะแล้วลด def Black Swan มันแบบว่าเยอะนะเว้ย ผมตีไม่ได้
落ち着いて。
ดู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  นิว
あら、優しいね。素晴らしい。さようなら。
หมุนตัว 450,000
立ちなさい。喉を切り裂かれないように。
แรงมากๆ <laughs> แรงอะไรก็ไม่รู้
落ち着いて。立ちなさい。
นุ้ย รีบกดไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอก
素晴らしい。さようなら。
ปั๊บเด้งเทิร์นขึ้นมา
皆ここで深淵を迎えよ。落ち着いて。
โอ้มันแรง500,000อะไรวะน่าโคตรโม้เลย
共に沈む。立ちなさい。
ตายไหม14 เปอร์
みんなの悲鳴が響き渡る。
เหลือนิดนึง โอเคตายอยู่ แรงมากเลยวะ แรงแบบแรงโม้มากเลยอ่ะ
不穏な気配を感じます。
ก็นึกว่าจะปล่อย auto ได้
めくりましょ
พี่ทำอะไร
う。眉よ。
พี่ทำอะไรกับทีมนี้ ไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่เกิน2รอบ พี่มืดมันลด damage
死よ、守れ。
เหรอ แล้วมันทำอะไรอ่ะ
失ったのです。
โอ้โหแล้วพลังงานม้าผมหายหมดเลย holy shit
このぬくもりは忘れません。
โหแย่จัด
起きて。二人に不可能は花々よ。咲いて。
แย่จัดเลยนะแย่จัดเลย แล้วก็อะไรเรื่องในเรื่องก็ประมาณนั้นแหละครับไม่
出番
แก่นเรื่องอ่ะมันไม่ได้มีอะไร
さよ
อะไรแก่นเรื่องมันไม่ได้มีอะไรเยอะเว้ย
授けます。
ผมว่ามันสามารถ
神聖を。
จบได้อ่ะ มันสามารถจบได้เร็วอ่ะมันไม่ต้องยืดเยื้อขนาดนี้อ่ะ
死
นะลดการเดินเที่ยวสักชั่วโมง
虹が
จาก2ชั่วโมงเหลือชั่วโมงเดียวอะไรงี้
今度は開始した。
ลดลงหน่อย ลดช่วงเว่นเวอร์ตรงกลางตอนแบบว่าไปปะทะสปาร์คซี่
晴れ渡る
ตอนก่อนปะทะสปาร์คซี่ตอนหาวิธีเข้าบาร์
私の出番ね。
หาวิธีหาของอย่างนั้นนะผมว่ามันหลายต่อเกินไปว่ะ
星々よ。
いい夢が見れる。もてなして。
อยากให้มันแบบว่า ง่ายๆกว่านี้หน่อย
大丈夫。夜が来た。
อยากให้มันไปเร็วๆกว่านี้หน่อย
神聖を。
มันแบบมันเป็นการหาซ้ำหาซ้อน
愛で私を心に刻んで。
ซึ่งมันน่าเสียดายนะครับ
生と死よ、花を咲かせて。瞬き禁止よ。歳月よ、夜を見守って。
หรือเราควรจะแบบว่าเก็บพลังงานไว้
結末を書き換えましょう。さようなら。
พ่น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 
神、守れ。
บัลเลิด
大丈夫。夜が来た。おやすみ。このかすかな雲を払って。
ดูก่อนซิฉันควรเก็บพลังงานไหม
元気になったわ。神聖を。神、
ห้องนี้เราก็ได้ศูนย์ไซนะ แล้วห้องพี่มืดมันเกิดอะไรขึ้น
授けます。
พี่ชาย
起きて。お待たせしないように。このぬくもりは忘れ
พี่ชายทำอะไร
今を永遠に。
รอพี่ชายใส่ลูกน้องอะ
日向ぼっこしましょう。ありがとう。元気になったわ。神聖を。
เป้าเดี่ยวตึงๆบึ้ม
いい夢が見れる。楽しんで。さようなら。瞬き禁止よ。
เสียแล้วยิง
愛で憎しみを
เพรีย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 
このかすかな光、雲を払
จะว่าเราไม่ฆ่าลูกน้องมันก็ เราก็กระทืบลูกน้องมันอยู่นะ
瞬き禁止よ。
หรือผมต้องเก็บแบบว่า 200% เอาไว้ระเบิดพี่มืด ไหม
朽ち果てて
ก็ไม่ได้แล้วก็ต้องตีลูกน้องมันด้วย หรือมันเบรกก่อน ลูกน้องเลยไม่แตก
第二楽章ね。これが答えよ。
ไม่ใช่ลูกน้องเลยเราเลยขาด damage จากลูกน้องเราพูดอะไรวะงง
もっとね。
กว่าพี่มืดจะได้ action
起きて。
นี่มันก็ดูดีมันก็ดูปกติดีนะมันเกิดอะไรขึ้น
大丈夫。夜が来た。
มันเกิดอะไรขึ้น
おやすみ。
น้องเบา น้องเบามันเกิดอะไรนี้
さようなら。神聖を。神、守れ。
หรือมันเป็นปัญหาเฟส2อ้าว ก็ดูปกตินี่
瞬き禁止よ。愛で憎しみを断ちましょう。壊滅の結末を書き換えましょう。
เออ ก็
日向ぼっこしましょう。ありがとう。
อะไร
元気にな
เฟส2มันมีอะไร เคลือบแล้ว พร้อม I am Atomic
ありがとう。元気になったわ。
อุ๊ยลืมดูข้าว อ่ะเราบึ้มลูกน้อง ก็1.5 ล้านนะ
今を永遠に。おふざけはおし楽し
ไม่เลงมันนะ ไม่เลงมันมันจะได้ลดหลอดเบรกน้อยๆเลงลูกน้อง ให้มันโดน damage จากลูกน้องระเบิด
ままにお待たせしないように。ありがとう。元気になったわ。瞬き禁止よ。愛で憎しみを断ちましょう。この時間を大切に朽ち果て。これが答えよ。出番だよ。さよなら。
ก็ดูปกตินะ
神聖を。
เกิดอะไรขึ้นน่ะ อุ้ยแต่ตรงนี้เบา
守れ。
เออ
大丈夫。
ผมแตกโบ๊ะ
夜が来た。おやすみ。
อ๋อ หรือเพราะเป็นตรงนี้ ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่
起きて。瞬き禁止よ。
100,000ก็เข้าอยู่นี่
壊滅の結末を書き換えましょう。今を永遠に。命を授けない。いい夢もっとね。さよなら。
ผมเก็บ200% ผมเก็บ200%ให้พี่มืดเลยอะ เต็มสูบเต็มเปี่ยม
これが答えよ。日向ぼっこしましょう。今度は外心
เพื่อพี่ชาย
神聖を。
สุดปอด
守れ。
อ้าวก็
瞬き禁止よ。
หรือเพราะมันไม่ได้เก็บ200ป่ะ มันเลยแบบว่าอาจจะพลาดตรงนี้ไป แต่มันก็เข้าอยู่นะ damage อะ
書き換えましょう。
อ่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะตะกี้ <laughs> เรามัวแต่แซมกัน <laughs> ผมก็ไม่รู้ สกอตตายแล้ว
一斉交渉。
ตายอยู่บนโต๊ะ ตอนแรกนึกว่าโมเห็นแบบว่าฉากหลังเป็น
木は家中にある。
บลือๆเป็นแบบว่า เป็นไม่ใช่เลือดอะเป็นสีม่วงอะไรอย่างนั้น ซึ่งก็ เอ้า สกอตตายเหรอ จะตายจริงๆเหรอ จะมาแค่นี้เหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ผมว่าจากที่แอชเวลพูดอะน่าจะจริง <laughs> น่าจะจริง น่าจะตายจริง ซึ่งก็น่าเสียดายนะ จะให้ตายแค่นี้เหรอ ยังไม่ทันเศร้าเลยอะ
私の番か。
ผมยังไม่ทันเศร้าเลย พี่สกอตผมตายแล้วอ่ะ
答え見つけ
เขาจะบิ้วหน่อย เราก็อยู่กับสกอตมานานนะเว้ย
人は手この札で書店を見尽くさん。
แล้วแบบว่า อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร airtime น้อยอยู่ๆโผล่มาอีกทีบอกว่าตายแล้ว เป็น แล้วแบบว่าคุยกันจริงจัง มีเกี่ยวกับฝั่งองค์กร องค์กรก็แบบว่า เอ้ย ไม่ได้ละ แม่ง
幸があらんことを。
มีเหตุฆาตกรรม แค่นั้นไม่พอยังเอาคนขององค์กรไปตาย คนขององค์กรเราตายด้วย อย่างนั้น ซึ่งก็
あら残念。
ผมว่าแบบ
大凶よ。
เขาน่าจะให้ความสำคัญกับสกอตเราอีกหน่อย
これが運命。
โอ้โห น่าสงสารจัด
私のせいにしないでね。
โผล่มาแป๊บเดียวตายละ แต่ก็เราดูครับว่าจะตายจริงไหม เพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้พานาคาเดีย ครับผม ดูจากถ้าคุณเล่นในเรื่องมาคุณก็น่าจะเห็นนะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆ มัน ทุกอย่างมันอยู่ๆก็อันตรธานเกิดขึ้นมา <laughs> ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง โอ้ยผม ไม่ได้ใส่เคสมือถือ
成交渉。
มือถือผมวางไม่ได้ โอ้โน
幸があらんことを承服。
ณตอนนี้เราก็รอติดตามในเรื่องต่อไปครับว่าเกมจันมายาจะเป็นเยี่ยงไรต่อไป นะครับ ผมยิงแล้วผมตุ้มมันจะตายไหม เอาตายอยู่ว่ะ เซ
札が君の不幸。
ดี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 
こんなもん。あら残念。代表よ。
MC Elation น่าจะต้องรอไปอีกหน่อย ผมว่า น่าจะต้องรออีกนิด
かくれんぼ答え見つけてごらん。
ให้แบบว่า เราได้แต่ตรงนี้เราก็แบบว่าเข้า นับมันในเรื่องมันนับว่าเราเป็นมาร์คโฟแล้วก็ไม่รู้ 3.1 3.2 จะมาหรือเปล่านะ
邪魔さ。
รอต่อไป
人は手この札で
ว่า
書店を見尽くさん。
จะมาไหม แล้วตะกี้ไม่ได้พูดถึง
幸があらんことを。
ตีความทรงจำตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมมันได้2ดาว ผมก็ไม่ได้ดูผมแต่แซม เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปเล่นใหม่แล้วกันว่ามัน มีอะไรผิดพลาดตรงไหน ดึงดีไหม3ถ้าไม่ดึงอยู่นู่น โอ้โห แล้ว Yao Guang หมดด้วย แต่พี่แซมเรา ให้แต้มไหม จากตรงนี้ข้าพเจ้าไม่มี E1
札が君一斉交渉。あら残念。代表よ。
อุ้ยจ้า
協定採択。焦土作戦実行。竜よ、不朽不滅をもって発光をかける。
動じないで。
ขอแต้ม
かくれんぼ答え
ขอแต้มหน่อย
見つけてごらん。
こりのカラドボル
โบ๊ะ แตกแต้มมา
Unlimited
Unlimited
Blade Works
Blade Work 800,000
逃げ場はない。
อือหือ อือหือ 6 5 30ดอกตะกี้เกือบ ดอกตะกี้ตีผมกลมๆก็เกือบ3 ล้านอะ
消滅開始。
幸があらんことを。
ลูกพี่อาเชอร์ผมพังงาดทันที
俺は
邪魔する気？
แต้มมา ดึงขึ้นมา และ
私のカラドボル
โบะ
トレス
โบะ โบะ I am the bone of my source
竜
เฮ้ยตายไหมเนี่ยเหลือนัดสุดท้าย
発光をかける。
ได้โปรดตายเถอะ สาธุ ตึง อาเจ้าผมตึง ผมไม่เข้าใจ โอเค นี่เป็นครั้งแรกป่ะเนี่ยที่ผมได้3ดาวห้องลูกๆอ่ะ